สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันนะคะ ค่ะวันนี้ปุ่นแกงส้มปลานิลใส่หน่อไม้ดองค่ะ แกงส้มโดยใช้น้ำส้มจากนะคะ น้ำส้มจากก็ได้จากผลิตภัณฑ์จากต้นจากนะคะ จะขึ้นตามป่าชายเลนค่ะ ค่ะไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำกันค่ะ ค่ะปลานิลตัวใหญ่หนึ่งตัวนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดแบ่งเป็นสี่ชิ้นค่ะ หน่อไม้ดองนะคะ เพื่อเลือกหน่อไม้ดองดีๆนะคะ อย่าให้มีกลิ่นสาบค่ะ เครื่องแกงก็จะมีดีปลีซอสหัวเทียมขมิ้นแล้วก็กะปิค่ะ ต้มน้ำสะอาดหนึ่งลิตรนะคะ น้ำเดือดแล้วก็เอาเครื่องแกงที่เราตำลงไปละลายค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ ให้น้ำแกงเดือดค่ะ น้ำแกงเดือดแล้วเราก็เอาหน่อไม้ดองใส่ลงไปก่อนนะคะ ต้มหน่อไม้ดองให้สุกนุ่มก่อนเลยค่ะ ดึงความเปรี้ยวความหอมของหน่อไม้ออกมานะคะ ก่อนที่จะใส่เนื้อปลาค่ะ เครื่องแกงหยาบนิดนึงนะคะ เพราะว่าตำมือค่ะ เดือดแล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ เปิดไฟแรงเลยค่ะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ใส่ทีละชิ้นนะคะ ใส่ปลาแล้วห้ามคนเด็ดขาดเลยนะคะ ปุ่นไม่คนแล้วก็ไม่ปิดฝาด้วยค่ะ เพื่อว่าไม่ให้ข้าวนะคะ เนื้อปลาเริ่มสุกแล้วเราก็ปรุงรสค่ะ ใส่น้ำส้มลงไปนะคะ น้ำส้มจากค่ะ คุณชอบรส รสชาติกลมกล่อมนะคะ ไม่เผ็ดโดดหรือว่าเปรี้ยวโดดค่ะ ทุกอย่างต้องลงตัวกันพอดีเลยค่ะ นี่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่เพื่อความ นัวของน้ำแกงนะคะ เราก็จะเพิ่มความเข้มข้นของน้ำแกงโดยใส่เกลือลงไปค่ะ ปรุงรสได้ตามใจชอบแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ น่ากินไหมคะ เพื่อนลองทำดูนะคะ ถ้าเพื่อนไม่มีน้ำส้มจากใช้ส้มนาวแทนได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูต่อไปนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจช่องครัวคุณปุ่นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ